สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ ผมอยู่ที่ทางเขานะครับ วัดธาตุประสิทธิ์อำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมครับพี่น้อง งามครับพี่น้องครับงามเมื่อคืนนี้ก็เล่นคนก็หลายหลายครั้งหลายแน่ นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งในโตของ พระธาตุประสิทธิ์เด้อพี่น้องเด้อพระธาตุประสิทธิ์ ว่าที่สวยงามส่ำใด ตอนนี้คือ ย่างถอยหลังนะครับ <laughs> ย่างถอยหลัง งามอีหลีครับพี่น้องงามอีหลี พูดแล้วครับ เอา เดี๋ยวสิพาเบิ่งจะเข้างามครับต้องใช้คำว่างามอีหลี งามอีหลีครับ พี่น้องผู้ใดบ่ทันได้เคยมาเด้อครับเด้ออยู่ที่ วัดธาตุประสิทธิ์อำเภอนาว่า จังหวัด นครพนมนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งพระธาตุครับ นะครับ ทางเข้านะครับตกแต่งอย่างสวยงามเลยครับพี่น้อง อย่างสวยงามมากๆนะครับสวยงามเลย เมื่อเช้ากับเตยล่าฮอด 6:30 นะครับ 6:30 นะครับเมื่อนี้ก็ไปทอ อยู่ที่ วัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อท่าบ่อหนองคายนะครับ เข้ามาในบริเวณนี้แล้วตัวนี้ก็จะเป็นลานนะครับ ลานที่เพิ่นเฮ็ดกิจกรรมนะครับภายในวัดนะครับ นะครับพี่น้อง นี่คือ วัดธาตุประสิทธิ์นะครับอันนี้คือธาตุประสิทธิ์นะครับตอนแรกผมนึกว่าเป็นพระธาตุพนมจำลองบ่แมนครับพี่น้อง วัดธาตุประสิทธิ์ งามไปเลยนะครับ พี่น้องถ้ามีโอกาสก็มาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเป็นลาน กว้างมากๆนะครับ เมื่อคืนนี้ผู้ว่าเพิ่นได้เปิดบ่ได้ครับ สวยงามมากครับสวยงามเลยครับพี่น้อง บริเวณที่เพิ่นเฮ็ดกิจกรรมนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
มาถ่ายบรรยากาศ ให้พี่น้องได้เบิ่งแล้ว ผู้ใดอยากมาก็มาเด้อครับเด้ออยู่ที่ วัดธาตุประสิทธิ์อำเภอนาว่าจังหวัด นครพนมครับ